สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากที่ควงกันไปงานแต่งงานของเพื่อนสนิทนนกุลสำหรับแอฟทักษอรและนนกุลทั้งคู่ก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวเลยทำเอาแฟนคลับต่างก็บ่นคิดถึง เพราะไม่เห็นแอฟทักษอรมาจัดรายการแชร์ข่าวสาวสตรองหลายวันแล้ว แต่ล่าสุดทางด้านแฟนคลับได้โพสต์ในเอ็กว่าได้บังเอิญเจอแอฟทักษอรกับนนกุลที่สนามบิน และยังเผยว่าทั้งคู่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนั่นเอง และหลังจากที่แฟนคลับได้ทราบข่าวดังกล่าว ก็ทำเอาใจฟูไปตามๆกัน และต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น พักผ่อนให้เต็มที่ นอนยาวๆไปเลยนะคะ ส่วนทางนี้จะรอรูปคู่ของทั้งสองคนอยู่นะคะ รอดูภาพหวานๆของทั้งคู่ค่ะ ดีใจมากเลย รอโมเมนต์นี้มานานแล้ว ว่าแต่จะได้เห็นไหมนะ รอข่าวดีเลยค่ะ ทริปขอเป็นแฟนหรือเปล่านะ หรือจะขอแต่งงานที่ต่างประเทศคะ พวกเราฟินรอแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่ายังไงก็ต้องรอลุ้นว่าทั้งคู่จะโพสต์รูปหวานๆให้แฟนๆได้เห็นกันเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ